อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูใบงานของพวกเรานะคะ อ่า สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชของนักเรียนชั้นป สอง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ อ่า ก็คือ เราจะมาดูว่าครูให้พวกเราทำอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ดูนะ อ่ะ ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองปัจจัย ก็จะเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายนอกเนาะ แล้วก็จะมีปัจจัยภายใน อ่ะ แล้วก็จะมีปัจจัยภายใน อ่ะ เรามาดูปัจจัยภายนอกก่อน ปัจจัยภายนอกนะคะ อ่า ปัจจัยภายนอกมีอะไรบ้างที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชลูก การที่เราจะปลูกพืชแล้วมันสามารถได้ สามารถงอกจากเมล็ดกลายเป็นต้นอ่อน กลายเป็น อ่า ต้นพืช กลายเป็นต้นใหญ่ต้นโตให้เราได้รับประทาน หรือว่าให้เราได้เห็นดอกเห็นผลมันเนี่ย มีอะไรบ้างที่มีผลต่อการงอก พืชมันจะงอกได้มันจะต้องมีอะไรลูก อ่า มีแสงแดดใช่ไหมคะ มีแสงแดด อ่ะ เขียนคำว่าแสงแดดลงไป แล้วให้พวกเราวาดรูปประกอบด้วยนะ ว่าแสงแดดมันเป็นยังไง อ่ะ นอกจากแสงแดดแล้วก็มีอะไรอีกลูก มีน้ำใช่ไหมคะ มีน้ำ อ่ะ ให้พวกเราเขียนคำว่าน้ำ อ่ะ อันนี้แสงแดดเนาะ อ่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ แสงแดด อ่า แล้วก็น้ำใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำ อ่ะ แล้วให้พวกเราไปวาดรูปนะว่าน้ำเป็นยังไง ว่าแบบพวกเรารดน้ำต้นไม้แบบไหน อ่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ อ่ะ แล้วก็แร่ธาตุใช่ไหมคะ แร่ธาตุ อ่ะ แร่ธาตุ ไปวาดนะว่าแร่ธาตุมันเป็นหน้าตายังไง ปสองวาดได้เนาะ อ่า นอกจากแร่ธาตุแล้วมีอะไรอีกลูก ก็จะมีดินนะคะ ดิน เป็นปัจอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ นอกจากดินแล้วมีอะไรคะ อากาศเนาะ อากาศก้อนเมฆเราก็คืออากาศ ที่ทำให้พืชเจริญเติบโต ให้พวกเราไปวาดรูปนะลูก หรือว่าหาภาพไอ้มาติดก็ได้นะคะ อ่ะ ส่วนปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอก โอ้ ปัจจัยภายใน เมื่อกี้ปัจจัยภายนอกไปแล้ว ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สามอย่างนะคะ ซึ่งมี ซึ่งมันมีปัจจัยมาจากความสมบูรณ์แข็งแรงของเมล็ดเนาะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ให้พวกเราเอาจากใบงานใบความรู้ที่ครูให้ไปลูก มาเติม มาเขียนลงในช่องว่างให้มันครบ แล้วก็พร้อมวาดรูปประกอบ คาบนี้ให้ทำประมาณนี้เนาะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม แล้วก็หามุม มุมข้างบนก็ได้ลูก เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวชั่วโมงนี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ให้พวกเราไปทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ